สวัสดีครับผมสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Roblox กันอีกครั้งนะครับผมอยู่กับผมจารเจ Maser Gamer คนเดิมนั่นเองนะครับและวันนี้เนี่ยเป็นไงโอ้โหน้องๆคงจะคิดถึง Roblox กันมากๆนะครับวันนี้ผมก็กลับมาเล่นอีกครั้งแล้วนะครับสำหรับ Roblox สำหรับครั้งนี้เนี่ยผมอยู่ใน map ที่ชื่อว่า Escape the Dungeon Obby นั่นเองซึ่งผมเนี่ยจะต้องเอาชีวิตรอดจาก dungeon นะครับผมนี่ครับโอ้โหตอนนี้ก็อยู่กับใครก็ไม่รู้เนี่ยอันนี้คือเราไม่ได้มาด้วยกันนะครับโผล่มาปุ๊บผมก็ไปเลยแล้วกันนะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงนะต้องบอกไว้เลยนะครับว่าผมนี่ยังไม่ได้เล่นเลยนะครับด่านนี้ไม่รู้เอ้ยเฮ้ยจะปีนไปไหนอะ <laughs> เปิดประตูเปิดประตูเปิดประตูไม่ใช่ปีนประตูโอเค ตรงนี้มีเพื่อนเรายืนอยู่คนหนึ่ง Hi I'm Henry นะเราแบบรีบหนีออกไปดีกว่านะกาด กาดคนที่แบบป้องกันเขากำลังหลับอยู่นะอารมณ์เหมือนเราแบบถูกจับมาปะไอ้นี่กลเสียงดังนะ กลเสียงดังใช้ได้เลยนะครับผม มาเรา checkpoint แล้วครับผมเฮ้ยแข่งกันเปล่า เธอ เธอแข่งกับเราเปล่า เฮ้ย โอเคผมไปเลยแล้วกันนะครับผม เฮ้ยผมชอบอะเวลาที่แบบเรากระโดดเหยียบแล้วแบบมันมีแบบเหมือนกล่องมันสั่นๆด้วยอะมันดูแบบจริงจังมากขึ้นป่ะเออมันดูแบบเหมือนทำสวยมากขึ้นอะ มาครับ มาครับเราด่านที่สองละ ระวังตกนะครับผมตรงนี้อ้าวเพื่อนแตกไปหนึ่ง โห มันดูแบบเหมือนเราจะกระโดดไม่ถึงเลยเนี่ยมันดูแบบมันดูแบบ ค่อนข้างสูงเลยนะ เนี่ยดูดิ ถ้าเกิดเราพลาดมาเนี่ยเราอาจจะตกได้ครับผมเฮ้ยโอ้โหชัดเลยโอเคมาผมบอกเลยนะครับว่าวันนี้ผมจะไม่ตายเยอะจนเกินไปนะผมจะเล่นแบบตั้งใจเล่นเลยนะครับ ผมจะเล่นแบบตั้งใจเล่นเลยแต่จะว่าไปคนเมื่อกี้เนี่ยเขาหายไปไหนแล้วอะ ผมแบบไม่เห็นฝุ่นเขาแล้วอะเขาแบบไปไกลมากเลย เราต้องแบบ กระโดดย้ำๆนิดนึงเดี๋ยวเราเผลอตกฮึบโอ้โห ดูสิถ้าเกิดมองลงไปนี่คือแบบสูงมากอะอุ้ยข้างบน คือเดี๋ยวนี้ผมคิดว่ามันทำแบบมันทำด่านแบบดูแบบดูน่าเล่นมากกว่าเดิมอ่ะดูด่านแบบสวยมากกว่าเดิมเนาะโอเคครับเมื่อกี้เพื่อนเรามันก็คอยเตือนนะแบบเอ่อรอจังหวะดีๆนะอย่าแบบไปมั่วซั่ว นะครับโอ้ย นี่ครับเรารอจังหวะดีๆจากนั้นเราก็วิ่งดิครับโอ้โห นิดเดียวเกือบเกือบแล้ว โอเคจากนั้นเราขึ้นไปข้างบนเลยครับผมอันนี้บันไดขึ้นหอคอยปะเนี่ย ฮะ โอ้โหข้างนอกข้างนอกนี่มองเห็นอะไรไหมโอ้โหผมคิดว่าด่านนี้น่าจะแบบค่อนข้างกว้างเลยเนี่ย ไปเราไปต่อเลย นี่เราขึ้นไปสูงขนาดไหนเนี่ย เฮ้ยเราขึ้นมาแล้วครับผม ข้างบนนี้เหมือนจะเฮ้ยอะไรอ่ะเอ้า อะไร what ฮะ ฮะ มา มาเริ่มตรงนี้เลยเหรอคือผมแบบไปตั้งไกลแล้วว่า เมื่อกี้ผมไม่น่าไปซนเลยจริงๆผมควรจะวิ่งเข้าแบบไอ้ checkpoint นั่นก่อนนะผมไม่น่าไปซนแบบว่าวิ่งไปเปิดกล่องอะไรเล่นคือผมก็ไม่รู้ไงโอ้โห เสียเวลาวิ่งวนเลย โอเคจำไว้นะครับเราจะไม่ไปเปิดกล่องนะ นี่ไง เขาบอกว่าให้เราแบบว่าหากุญแจนะครับผมอยู่ในหีบนี่แหละ โอ้ยดีนะที่ผมแบบ save ไว้แล้วนะ ดีนะที่ผม save ไว้แล้วไม่งั้นนี่ผมแบบตายฟรีเลยเนี่ย ฮะ เฮ้ยผมรู้แล้วผมรู้แล้ว ผมรู้แล้วว่ากล่องอยู่ตรงไหน กล่องนี้ชัวร์ครับกล่องนี้ชัวร์ อ่า นี่ไง ใช่ไหมเราก็เปิดประตูนี้ได้ กุญแจครับผม bye ครับผมเรียบร้อยครับเราจะเอาชีวิตรอดจาก dungeon นี้ได้หรือเปล่าครับน้องๆใครที่คิดว่าพี่เจทำได้กดไลค์เลยครับผม มาครับโอ้โห ดูกับดักดิ ไม่คณามือแค่นี้ไม่คณามือใช่ไหม กับดักแค่นี้ไม่คณามือพี่หรอก โอ้โหแต่ถ้าเกิดเราเดินน่ะมันค่อนข้างอันตรายนะถ้าเกิดเรากระโดดมันจะแบบมีโอกาสเหมือนหลบได้มากกว่าโอ้ยดูข้างล่างดิ ข้างล่างนี่แบบน่ากลัวมาก แต่ไม่คณามือไม่คณามือไปได้ครับผม โอเคตอนนี้ผมอยู่อันดับที่อยู่ด่านที่เจ็ดแล้วนะครับผมโอเคครับมันบอกว่าให้เราเนี่ย ต้องลงไปข้างล่างนะครับผมฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องแบบ หาทางไปที่แบบว่ามันไม่ตกลงไปแบบอันตรายเกินไปเนาะเราค่อยๆลงไปครับ ฮึบโอ้ยมาถูกนะมาถูกนะอุ้ยอุ้ย ถ้าเราแบบก้าว ผิดนิดเดียวชีวิตเราอาจจะเปลี่ยน ได้เลยนะครับผมโอเคตรงนู้นครับโอ้โหตรงนี้แหละโอ้โห ตรงนี้แหละทีเด็ดเลยถ้าเราก้าวผิดแม้แต่นิดเดียวแล้วก็ชีวิตเราหาไม่อุ๊ยอ๋อ รอดอยู่ครับผม รอดอยู่ครับผมด่านเจ็ดละด่านเจ็ดละเรายังไปต่อได้เรื่อยๆครับ เดี๋ยวนะ ลงตรงนี้จริงเหรอ ทำไมมันดูสูงจังไม่ตายใช่ไหม โอเค ไม่ตายไม่ตาย มาครับผมโอเคครับเพื่อนเราเนี่ยมันบอกว่าให้ดูหน่อยนะเพราะว่าได้ยินเสียงเหมือนแบบว่าจะมีกับดักนะครับผมผมไม่เคยกลัวครับ อ๋ออ๋อนี่ไง ผมคิดว่าเราน่าจะต้องแบบเดินให้ตรงอ่ะแบบพยายามอย่าตกลงไปครับ โหย easy เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวข้างบน เฮ้ย เดี๋ยวนะผมกระโดดแบบมันจะทิ่มข้างบนไหมอ่ะ หุยหุยอันตรายมาก เฮ้ย หุยหุยตกใจหมดเมื่อกี้คือจอขาวผมแบบคิดว่าผมจะสิ้นชีวิตซะแล้วนะเนี่ย โอเคตอนนี้ผมมาด่านที่เก้าแล้วครับผม โอ้ แป๊บนึงนะครับน้องๆ พี่เจเริ่มเริ่มตื่นเต้นตื่นเต้นนิดนึงหาทางไปก่อนโอเคน่าจะไปทางนี้นะครับ เฮ้ยผมสังเกตนะ ผมเพิ่งสังเกตไอ้ตัวที่มันอยู่ไกลๆตรงนู้นอ่ะมันเหมือนไอ้ตัวในโปเกมอนเลยที่มันแบบเป็นหนอนที่มุดดิน หน้าคล้ายๆกันปะ ผมว่าใช่ <laughs> มันต้องใช่แน่ๆ โอเคอันนี้อะไรอ่ะเหยียบเหยียบได้ไหมคือไอหินแดงๆนี่มันดูไม่ค่อยน่าไว้ใจเท่าไหร่นะครับผมผมข้ามไปก่อนแล้วกัน safe safe นะ ผมจะเล่นแบบให้ระวังระวังตัวที่สุด แบบว่าจะไม่ทำให้เสียชื่อมาสเตอร์เจ Maser เจโอ้โห คือเขาด่านเขาทำมาแบบค่อนข้าง น่ากลัวเลยนะแบบมีความแบบระทึกอะ่ะ อย่าบอกนะว่าเราต้องเข้าไปในปากของไอ้เจ้าตัวนี้ <laughs> มันน่าเข้าหรือเปล่า ดูดิ ต้องเข้าไปจริงๆหรอโอเคเข้าก็เข้ามา ฮึบ เฮ้ยอะไรอ่ะ เข้าเข้า checkpoint ก่อนละกันโอเคครับตอนนี้เนี่ยเรามาอยู่ตรงด่านที่เท่าไหร่แล้วด่านที่สิบครับผมเฮ้ยเพื่อนเพื่อนรอเราด้วยสินายจะไปไหนเดี๋ยวเขาเตือนอยู่ว่ามันจะไวมากตรงนี้มันจะไวมากเลยนะเพื่อนเราต้องวิ่งไปให้ไวที่สุด โอ้โห โอ้โหเอาเพื่อนตายไปแล้วได้ยินเสียงมาเมื่อกี้แต่ว่าผมแบบไม่ขนามือผมคือ The Flash ผมคือ The Flash โอ้โห สุดว่ะ ผมมารอดูคนนั้นดีกว่าว่าคนนั้นเขาจะมาได้หรือเปล่าน้องๆเห็นไหมตรงนู้นน่ะเห็นไหมกระโดดมาแล้วโดดมาแล้วโดดมาแล้วเพื่อน เรียบร้อยผมว่าตายตายใช่ไหมเรียบร้อยเพื่อนตามเราไม่ทันหรอกผมไปก่อนนะคนที่ชื่ออะไรเนี่ยชื่อเล ชื่อเล เลเลอะไรไม่รู้ไปผมไปก่อนนะ โอเคครับด่านนี้เหรอ โอเคด่านนี้ก็ ทดสอบการทรงตัวไม่มีอะไรมากนะครับ ทดสอบการทรงตัว ไม่ได้แอมพี่ พี่เซียนมาก บอกเลย เรื่องการทรงตัวไว้ใจผมผมคืออันดับหนึ่งของจักรวาลนี้ สวย อ่ะตรงนี้เฮ้ยผมนึกถึงตอนที่เราไปเข้าค่ายลูกเสือกันเลยอ่ะเนี่ยมันจะเป็นเหมือนแบบให้เราปีนขึ้นไปแต่ไม่ใช่นะครับผมไม่ใช่นะเพราะว่าอันนี้ก็คือเราต้องการให้นี่ครับเพื่อนเรามันบอกอยู่นะครับเราต้องทำให้ไอ้สะพานเนี่ยมันตกลงมาเราต้องโอเคนี่ไงเราขึ้นมาตรงนี้ใช่ไหมไม่ยาก มา ทีนี้เราก็ไปดิจานไปใช่ไหมโอเค easy เฮ้ยเพื่อนเราตามมาติดๆแล้วผมว่าผมอยากไปกับเขาอะผมวิ่งคนเดียวแล้วมันเหงาอะเพื่อนมาเอ้า โอเคเพื่อนเขาน่าจะรู้อยู่ใช่ไหมว่าเอ้ยไม่ใช่ปีนไม่ใช่ปีนลงมาก่อนอ่านอ่านสิอ่าโอเคครับเขารู้สึกตัวละผมยืนรอเขานะผมยืนรอก่อนเดี๋ยวเราแบบ ยืนแบบทักทายเพื่อนได้ไหมอ่ะ นี่ไงอีโม เฮ้เพื่อนเรารอเธออยู่นะ เฮ้ยเหมือนเขาหยุดอะเหมือนเขาสนใจผมอยู่อะเนี่ย เอาไปไปไปเร็วไปเร็วไปเร็วไปด้วยกันไปด้วยกัน <laughs> โอเคมีเพื่อนไปแบบนี้อุ่นใจมา ตอนนี้ผมว่าเราน่าจะ เฮ้ยเอาเราออกมานอกตัวปราสาทแล้วครับ เฮ้ยอะไรอะ ตัวอะไรอะปลาหมึกเหรอ ก้าวข้ามเพื่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโหปีนขึ้นมาได้ นี่มันปีเตอร์ปาร์เกอร์หรือเปล่า โอเคไปก่อนนะจ๊ะ ผมกำลังตัวมันตัวอะไรอะมังกรเหรอ ชัดเลยครับผมมังกรครับผม โหมีมังกรด้วย มีมังกรด้วย เฮ้ยผมชอบเกมนี้ตรงที่แบบเนี่ยมันสามารถอีโมใส่กันได้ เฮ้เพื่อนไปก่อนเลยไปก่อนแล้วก็ไปหวันก่อน <laughs> โอ้โห คือมันน่าหวาดเสียวมากเลยเอาจริงๆ ก็มาดิ มาดิเพื่อน จานเจตามมาติดๆแล้วครับ ไม่มีการเสียชีวิตอะไรเกิดขึ้นทั้งนั้น กดลิฟต์กดลิฟต์มามาขึ้นขึ้นมาขึ้นมา เอ้าเอาตกใจหมดผมนึกว่าผมมาคนเดียว มันมีแบบนี้ด้วยเหรอ เพื่อน เพื่อนไปทำอะไรข้างล่างขึ้นมาก่อน โอเคสวย สวยโอ้โหตรงนี้ โอ้โหถ้าเราแบบเหยียบผิดนิดเดียวนี่คือตายเลยนะ โอเค อ้าวเพื่อนแตกไปแล้ว แต่ว่าผมจะไม่ตายผมจะต้องไม่แพ้ แน่นอนเฮ้ยโอ้ยขาโดนโอ้โหรองเท้าโดนเมื่อกี้ผมไม่ควรตายนะเมื่อกี้รองเท้าอ่ะ เมื่อกี้มันรองเท้าอ่ะ เพื่อนไปแล้ว เพื่อนบอกไม่รอแล้วจ้า จานเจก็ไปด้วยดิไปด้วยดิ เฮ้ยเกือบเฮ้ยเฮ้ยเอ้าโอ้โหนิดเดียวอ๋อนิดเดียวเองอ่ะไปอารมณ์อร่วยเอ้ยโอ้โหมารอยืนรอเรารอเราด้วยเถอะเธอ เธอต้องรอเรานะ เราจะรีบตามเธอไปให้ไวที่สุดเท่าที่ผู้ชายคนหนึ่งจะทำได้โอเค ทำไมไม่ขึ้นทางบนน่ะ ไปไหนอะทางนี้ทางนี้ทางนี้ขึ้นทางบนขึ้นทางบน มั่วนะเราอะ มันเหมือนมีลาวาไหลลงมานะฮะ หรือว่าไอ้เจ้ามังกรตอนนั้นมันจะพ่นไฟลงมาใช่ไหม พ่นไฟแล้วแบบว่าหลอมหลอมหินกลายเป็นลาวานี่ไง โอ้โหแล้วไงต่ออ่ะเพื่อนมังกรมันอยู่ตรงนั้นนะแน่ใจหรือเปล่า เราต้องเข้าไปในปากมันเหรอ ถามจริงๆ ถามจริงๆเพื่อนไม่ อย่าเข้าไป ใช่เหรอโอเคเพื่อนเปิดผมก็ตามเลยละกันโอ้โหนี่เราเข้ามาอยู่ในท้องมังกรเหรอ ถามจริงๆ โอ้โห แล้วเอาเอาจริงๆนะเดี๋ยวนะ ปกติเอ้ยไหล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 เดี๋ยวก่อนโอ้ไหลอ่ะ คือผมกำลังแบบข้องใจกับเมื่อกี้เลยนะว่าคนปกติที่ไหนเขาแบบ <laughs> มาเข้ามาอยู่ในท้อง เห็นมังกรแล้วเราปกติเราจะวิ่งเข้ามาในท้องมังกรเหรอมันก็คงไม่ใช่ไหม โอเค มา เฮ้ยเดี๋ยวนะ ลงมายังไงให้รอดอ่ะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนพักก่อน Jump Safe Landing เหรอ Jump Safe Landing ทำยังไงอ่ะผม Jump Safe Landing ไม่เป็นอ่ะ โอเค อ๋อรู้ไงผมผมเป็นผมเป็นผมเป็นผมผมก็เก่งอยู่ผมก็เก่งใช้ได้อยู่โอเคครับตอนนี้เรามาอยู่ในกระเพาะนะฮะดูดูทรงแล้วน่าจะเป็นกระเพาะของมังกรโอ้โหมีหัวกะโหลกเดี๋ยวนะ หัวกะโหลกมันกินอะไรเข้าไปอ่ะทำไมมันกะโหลกใหญ่ขนาดนั้นน่ะ มันกินแบบกอริลล่าเข้าไปเฮ้ยกระโดดไม่ถึง ฮะ ทำไมไม่ถึงอ่ะเมื่อกี้เพื่อนเราก็กระโดดไม่ถึงเหมือนกันนะ เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่แล้วจานเจแบบไม่อ๋อไหลอีกแล้วทำไมไม่ถึง เพื่อนเฮ้ยเพื่อนโดดถึงอ่ะ เฮ้ยเพื่อนโกงเกิน ทำไมอ่ะ หรือว่าเราต้องแบบมากระโดดตรงนี้ตรงนี้เหยียบปากโอเคเหยียบปากรอด้วยเธอ คุณเล รอฉันเล เลรอเจ เลรอเจโอเคเลไปไปเล เดี๋ยวนะ <laughs> ในท้องมังกรมันมีแบบเมื่อกี้ เป็นกระเพาะอันนี้เป็นอะไรอ่ะเป็นกระดูกสันหลังเหรอ <laughs> ไปทั่วแล้วนะเริ่มกาวแล้วนะตอนนี้เริ่มแบบเริ่มมีความกาวแล้วโอ้โห เป็นเรื่องเป็นราวแล้วครับผมอุ๊ย เลเดี๋ยวเจไปรอข้างหน้านะเล โอ้โหโอ้โห โอ้โห มันอันตรายมันอันตรายมากๆเลไหวเปล่าเจรออยู่นะเล เล เลโอเคสวยไปก่อนเลย เจไปก่อนเลยนะเล ดู step เจดู step ขาไปแบบไม่หยุดวิ่งแบบไม่หยุดเลยโอ้โห เลเดี๋ยวเราเต้นรอเลก่อนดีกว่าเอาเลตายซะละ นี่เราเฮ้ยเฮ้ย <laughs> นี่เราบูลลี่เขาหรือเปล่าไม่นะเราแค่แบบเหมือนแบบยืนรอไง เลตั้งใจสมาโอ้โหสมาธิผมล่วงไปเลยครับเมื่อกี้นะเลบอกไม่ไหวนะมันยากเกินนะผมขอทำท่าก่อนโบกมือเลรออยู่แล้วเล step สอง step สาม step สี่ step ห้า นิดเดียว step หก step เจ็ดโอ้โหเล เหลือแต่ซากโอ้เลโอเคเลเจไปรอข้างล่างแล้วกัน ถ้าเจรอเลเนี่ยอาจจะนาน เฮ้ย อย่าบอกนะว่าผมออกมาจากก้น ผมออกมาจากก้นของมังกรตัวนี้แล้ว โอ้โห เราเข้าไปในท้องมันแล้วเราก็น่าจะ ถูกมันอื้อออกมานะโอเคเลเลมาแล้ว <laughs> เราแบบเออดีใจดูกระโดดดูกระโดดกระโดดด้วยความดีใจนะเลไป เราขึ้นไปข้างบนเลยดีกว่า อันนี้น่าจะใกล้จบหรือยังนะผมคิดว่าน่าจะใกล้จบแล้วนะ มันผ่านมาค่อนข้างหลายด่านมากๆแล้ว แต่เอาจริงๆสำหรับผมเนี่ยผมคิดว่าผมก็ยังคิดถึงการเล่นอันเนี้ย Roblox เหมือนสมัยก่อนอยู่นะผมว่ามันแบบได้ feel ดีอะ เออรู้สึกว่าจะมีด่านแบบทำมาให้เราเล่นเยอะมากๆเลยถ้าเกิดน้องๆอยากให้พี่เจเล่นด่านไหนเนี่ยสามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับเดี๋ยวพี่เจจะลองไปดูว่าแบบเออ map มันน่าเล่นไหมยังไงก็เดี๋ยวจะลองศึกษาวิธีการเล่นแล้วก็มาเล่นให้น้องๆทุกคนดูกันนะครับผมตอนนี้เฮ้ยเล เจมาก่อน มาเปิดลิฟต์กระโดดขึ้นลิฟต์เร็ว มา ไปแล้ว ลิฟต์ค่อยๆขึ้น ทำไมเรามากับเพื่อนเราแล้วเรารู้สึกว่าเหมือนเพื่อนเราตัวมันจมๆดินปะ ดูดิ <laughs> เล are you okay Are you okay โอเคครับตอนนี้เราก็รอให้มันขึ้นไปข้างบนก่อนนะ เรียบร้อยครับผมเราขึ้นมาชั้นข้างบนสุดละ เราน่าจะชนะแล้วใช่ไหมเพราะว่าดูจาก scoreboard แล้วเนี่ยมันไม่มีใครเยอะเกินผมกับเลละสองคนไปเร็ววิ่งวิ่งวิ่งเราต้องออกจาก dungeon นี้ให้ได้ dungeon นี้มันอันตราย โหมังกรเดี๋ยวนะเราเจอมังกรอีกแล้วเหรอ ดูมัน <laughs> แต่ทำไมมังกรมันดูเหมือนแบบว่าเอาวงกลมหลายๆวงเนี่ยเห็นไหมเอาวงกลมหลายๆวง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 มาติดกันแต่ดูมังกรเหมือนจะแบบเหมือนจะกำลังแฮงนะดูดิ <laughs> ตาแดงก่ำนะมังกรมองมาตาแดงก่ำ โอเค นี่เขาจะให้เราวิ่งแบบเหมือนวิ่งชมแมปเหรอ วิ่งชมวิว <laughs> โอ้โห เฮ้ยแต่รอบนี้ผมตายกี่ครั้งอะผมคิดว่าผมน่าจะตายไม่บ่อยนะน่าจะประมาณ สามถึงสี่ ป่ะถ้าเกิดผมไม่รวมไอ้ตรงที่ผมตกลงมาแบบไอ้ jump save อะไอ้จังหวะที่ผมกระโดดลงมาจากไอ้เนี่ยแล้วตกลงมาตาย ผมน่าจะตายไม่ถึงสิบนะเท่าที่ผมคิดอ่าถือว่าฝีมือเนี่ยยังแบบยังยังเก่งอยู่เหมือนเดิมนะเนี่ยจารเจ โอเคแล้วเรียบร้อยครับผมเราสามารถเอาชีวิตรอด มาครับผม เราสามารถเอาชีวิตรอดมาได้ฮะโอ้โหจาก dungeon โอ้ตายไปกี่ครั้งไม่ได้นับเหมือนกันก็ถ้าเกิดใครที่สนใจอยากไป subscribe ช่องคนที่ทำแมปนะครับนี่ครับขึ้นอยู่กลางจอหล่าเลยนะสามารถไปกดกันได้โอเคครับผมก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะฮะสำหรับการเอาชีวิตรอดนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆสนุกกันหรือเปล่าถ้าเกิดใครที่สนุกอยากดูต่ออยากดู Roblox ต่อนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ที่ใต้คลิปนะครับผมก็ยังไงก็เดี๋ยวพี่เจก็จะแบบพยายามมาอัด Roblox ให้น้องๆได้ดูกันมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับวันนี้ลาทุกๆคนไปเพียงนี้ก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าๆต่อไปนะครับผมบ๊ายบายครับ see you ครับผม